I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้มาที่แอป Snow นะครับ พอดีนะครับผมเข้ามาเล่นแล้วผมเห็นคำสั่งตัวใหม่นะครับของแอป Snow นะครับ มันสามารถให้เราสร้างสติ๊กเกอร์ได้ครับน่าสนใจครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับเผื่อใครที่อยากจะสร้างพวกสติ๊กเกอร์นะครับ เดี๋ยวก็ได้ลองมาใช้ดูนะครับSnow มันมีทั้ง iPhone มีทั้ง Android นะครับ เดี๋ยวเปิดเลยปุ๊บ พอเปิดมาครับ อันนี้ข้ามไปก่อนนะครับ โอเคครับ ผมสลับมากล้องหน้าแล้วนะครับคำสั่งนะครับ มันจะอยู่ใน Effect ครับพอกดไปที่ Effect นะ เดี๋ยวทวนก่อน Effect นะครับ อันที่ 2 กดเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้มันจะอยู่ใน My ครับ My เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนว่า Effect ที่คุณตกแต่งได้ตามต้องการนะครับ เปิดตัวการสร้าง Effect แล้วก็สร้างนะครับมันเข้าตรงนี้ได้ 1 อัน แล้วก็ตรงคำสั่ง Hot ครับ ที่เป็นเขียนว่า Create นะครับ อันแรกเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็อันเดียวกันครับ เหมือนกันครับ มันคือเมนู 2 อันเดียวกันครับเรากดอันนี้แล้วกันนะ กดสร้างปุ๊บ ทีนี้มันก็จะมาที่หน้านะครับ เราสลับตรงนี้เป็นกล้องดีกว่า จะได้เห็นหน้าเราทีนี้ครับ เราสามารถเลือกตกแต่งได้เลยครับ เราจะใช้อะไรบ้างนะ อย่างผมจะใช้ Face Sticker ครับ นี่ มีเยอะแยะเลยครับ ให้เลือกนะครับ เดี๋ยวเลือกสักอันหนึ่งนะ อันนี้ลองปรับแต่งดูก่อนนะครับ เพื่อนๆลองแบบประยุกต์นะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเฉยๆนะ ความสวยอาจจะยังไม่สวยนะ <laughs> ใส่มั่วไปก่อนมีดอกไม้แบบนี้ เฮ้ย ตรงหน้าด้วยครับเนี่ย เฮ้ย ขยับได้ด้วย มันมีดอกไม้เต็มหน้าแล้วครับ อย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะตามหน้าเราครับดีดีดีนะครับสมมติบ้านดอกไม้ครับต่อไป มีหมา มีแมว มีพระจันทร์ไหม จันทร์อยู่ข้างบนดิ ท่านเป่า เอาอันอื่นหลบครับ พระจันทร์ไว้ข้างบน ท่านเป่า <laughs> สมมติเอาพระจันทร์ดีกว่า นี่ ท่านเป่า <laughs> ทีนี้ก็มีอะไรอีกครับ มีเฟส มีเครื่องประดับครับ เครื่องประดับ มีแว่น ใส่แว่นครับ มีให้เลือกเยอะเลยครับ มีอะไรอีก มีโอ้ ใส่เจาะจิวเจาะอะไรด้วยครับ มีวิกครับ <laughs> วิกไม่เอาดีกว่าอันเนี้ย โอ้ มีอะไรอีก หมวกครับ หมวก เราจะใส่หมวกแบบเกาหลี ฮ่อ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  <laughs> แล้วก็มีสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ มีเยอะมากครับ สติกเกอร์ เพื่อนๆลองเลือกดูครับ แล้วก็มีพื้นหลังครับ นี่มีหลายอันครับ ขยับได้ด้วยครับ เจ๋งครับเจ๋ง แล้วก็มี การตกแต่งครับทำไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็เมคอัพครับ เมคอัพหน้าได้ด้วยครับสำหรับสาวๆครับ สาวๆที่อาจจะชอบแบบสไตล์ ปากสไตล์ตาแบบไหนก็ใช้อันนั้นเลยครับ ผมไม่เอานะ แล้วก็ฟิลเตอร์ครับ มีให้เลือกเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง เบอร์แบบนี้ครับ ใส่ สีใส่อะไรได้เยอะแยะเลยครับ คือ นี่ก็ลายตาดิ แต่ผมชอบนี้นะ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อน เอาออกได้ไหม เหมือนเราถ้าจะลบนะครับ เราต้องกลับไปที่ อันนี้แล้วกด กลับไปที่โหมดของมันก่อนครับ หาโหมดมาให้เจอครับ มันถึงจะแตะลบได้นะครับ อย่างแบบ ต้นไม้เนี่ย ผมใช้อันไหนสักอันเนี่ย ค่อยๆไปหาแล้วก็ลบครับ บางอันนี่อย่างนี้ นี่ลบ ปึ๊บ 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 โอเคนะครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ผมเอาประมาณนี้ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเด้อ นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองบันทึกนะ กดบันทึกปุ๊บ มันก็บอกว่าเอฟเฟกต์ที่คุณสร้างถูกบันทึกอยู่ใน My ครับ ตกลง นี่เข้าไปดูใน My ครับนี่ครับของเรา ผมทำไว้2อัน นี่ ที่ทำไว้เมื่อกี้ครับ ได้แล้วครับ เอฟเฟกต์ที่เราเก็บไว้ใช้ของเราเอง เท่มากเลย ชอบครับ ชอบ โอเคครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ เพื่อนๆ ลองเล่นดูครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ แอป Snow ครับ แต่ว่า B612 มันก็มีเหมือนกันครับ เพราะว่ามัน เหมือนมีอะไรมีเหมือนกันครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับ ได้2แอปเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย